ก็ขอสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่ใน map wall hop เดี๋ยวเราจะมาฝึกซ้อมกันตรงนี้ก่อน ซึ่งนี่คือการ wall hop
นี่อันนี้มากำใหญ่
นั่นแหละฮะ ผมมีข้อท้าทายของผมแต่ผมทำวันนี้สำเร็จ ทุกคนต้องดูคลิป ทุกคนต้องกดไลค์ให้ถึง ห้าร้อย ไลค์ และผมจะเล่น map โทโท is Killing Tower และไปตบ แล้วผมก็จะ
ถ่ายในห้องตัวเอง
ผมจะไปเอามือตบ ไปตบโท อ่ะอ่ะนะห้าสี่สามสอง <laughs> โอเคงั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ